นี่นะครับ ก็เมืองนี้ก็ การออกแบบ TOD คือเป็น barrier free นะครับ ทำให้ให้ priority กับ คนเดินเท้าทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กคนแก่คนชรา รถเข็น ผู้พิการนะครับ สามารถใช้ด้วยกันได้หมด แล้วก็เดินอย่างสบายนะครับทำให้การเข้าถึงของทุกจุด ใน ในเขต สถานีโอซาก้านี้นะครับ เข้าถึงได้ง่าย พอเข้าถึงได้ง่ายปุ๊บ ทุกพื้นที่ก็จะค้าขายได้นะครับ ไม่มีจุดใดจุดหนึ่งที่เป็น hot เป็น hotspot พิเศษนะฮะ ทุกคนสามารถเข้าถึงพื้นที่ดีๆได้นะครับ พื้นที่ทั้งหมดที่เราเห็นนะครับ ที่เราเห็นอยู่เนี่ยครับ ของเดิมรวมทั้งตึกสูงข้างหลังด้วยนะ ของเดิมเคยเป็น เอ่อเป็นลานกองสินค้านะครับ ก็ลองดูนะฮะ ลานกองสินค้าเดิมเปลี่ยนสภาพเป็น พื้นที่สวนที่สวยขนาดนี้ใจกลางเมืองนะครับ รายล้อมไปด้วยอาคารสูงใหญ่ที่เป็นทั้งห้างเป็นทั้ง ทั้ง สำนักงานแล้วก็ศูนย์การเรียนรู้ต่างๆนะครับ สามารถสร้างประโยชน์ให้กับทุกคน ทุกคนที่มาอยู่ที่นี่ก็จะมี หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเนาะ มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีโอซาก้านะครับ ก็ เป็นหนึ่งในสถานีที่ ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นแล้วก็มีความสำคัญมากนะครับ สถานีนี้ ได้มีการพัฒนาใหม่นะครับ เป็นแนวคิด TOD Transit Oriented Development ซึ่งมีการใช้ ตัวการขนส่งสาธารณะก็คือรถไฟนะครับ เป็นแกนกลางในการพัฒนาแล้วก็ พอเรามีการเดินทางที่สะดวกเนี่ย เขาก็ใช้เอาพื้นที่ที่อยู่รอบๆสถานีรถไฟอะครับ มาพัฒนาเป็นเมืองนะครับ ที่ดินที่เราเห็นตรงข้างหน้าเนี่ยครับ ของเดิมเนี่ยเป็น เจ้าของก็คือ เจ อาร์ นะครับ เจ อาร์ ก็คือการรถไฟของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ ที่ตรงนี้เดิมเป็น ลานกองสินค้ารถไฟที่มาจากทั่วประเทศญี่ปุ่น แล้วก็มากองกันรวมที่นี่นะครับ ที่ดินปัจจุบันเนี่ยครับ มันมี ราคาที่สูงขึ้นเนาะ มันก็ไม่ควรจะเอาที่ดินกลางเมืองเนี่ย มาเป็นลานกองสินค้ามีแต่ตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็รถบรรทุกวิ่งเข้าวิ่งออกใช่ไหมครับ เพราะงั้นเขาก็เลยบอกว่างั้นก็เปลี่ยนเอา เอารางรถไฟออกเนาะเอาตู้สินค้าออกแล้วก็มาพัฒนาเป็นเมืองอย่างที่เห็นนะครับ ทีนี้พอเรามี รถไฟอยู่แล้ว มีสถานีรถไฟอยู่แล้ว มี พื้นที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ที่เหลือก็คือก็มีการบูรณาการนะครับให้มัน เดินทางสะดวกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวที่เห็น บริเวณโดยรอบสถานีเดิมนะครับก็จะมีทั้ง ตัวสถานีที่ใหญ่ มีอาคารออฟฟิศมีศูนย์การค้าอยู่นะครับแล้วก็มีผู้คนที่เดินทางพอเราได้ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็สามารถมาเชื่อมต่อให้ ให้ passenger นะครับผู้โดยสารสามารถเดินทาง ด้วยรถไฟ เข้าถึง อาคารออฟฟิศเข้าถึงศูนย์การค้าเข้าถึงร้านอาหาร นะครับ เข้าถึงโรงเรียนแหล่งการศึกษา ได้ง่ายและสะดวกขึ้นโดยที่สามารถเดินถึงได้อย่างสะดวกเห็นไหมครับคนที่นี่ก็จะเดินกัน การเดินเนี่ยไม่ใช่เดินเฉพาะ เอ่อไม่ใช่เพราะคนทั่วๆไปนะครับ อันนี้มีการคิดถึงเรื่อง barrier free นะครับ barrier free ก็คือ อ่าตัวอะไรอะ ผู้พิการก็สามารถใช้ได้มีรถเข็นเด็กอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ตรงนี้ได้เพราะว่าสเต็ปต่างๆเนี่ยครับ เขามีทางลาดมีบันไดเลื่อนแล้วก็มี ลิฟต์ให้ใช้นะครับก็จะค่อนข้างสบายทีนี้ โอเคถ้าหนุ่มสาวก็ไปใช้บันไดอย่างที่เห็นตรงนี้นะครับ โดยที่การข้าม การข้ามถนนต่างๆนี่ก็ค่อนข้างสะดวกไม่จำเป็นจะต้องข้ามรอทางม้าลายอย่างเดียวก็จะมีทางข้ามทางลาดอะไรเหล่านี้นะครับ ออกแบบไว้อย่างดีมากก็ ทางเชื่อมต่างๆที่เห็นข้างหลังเหล่านี้นะครับสามารถทำให้การเดินทาง ทั้งหมดในบริเวณที่เป็นที่ผืนใหญ่ตรงนี้สามารถเดินเท้าได้อย่างสะดวกนะครับคนก็ไม่จำเป็นต้องต้องใช้รถก็สามารถเดินเข้าถึงได้ภายในเวลาหลักสิบนาทีอย่างเงี้ย นะครับแล้วก็มันก็ ไม่ไม่ได้ร้อนมากมีต้นไม้มีเงาต้นไม้ลม ลมค่อนข้างโปร่ง นะครับสามารถเดินได้อย่างสบายสบายเดินสนุกด้วยมีอะไรให้ชมนู่นชมนี่นะไม่จำเป็นจะต้องขับรถอย่างเดียวนะครับ ก็จะช่วยลดมลพิษแล้วก็เป็นเมืองที่ดีสะอาด อันนี้มี landscape ที่สวยงามนะครับ สุดยอด พอ เจ อาร์ ก็คือการรถไฟญี่ปุ่นนะครับ ได้ ยกเลิกพื้นที่ลานกองสินค้าอันนี้นะครับ ก็มีการ วางแผนใหม่เนาะ จัดเมือง ซึ่งก็มีการแบ่งพื้นที่ส่วนหนึ่ง ซึ่งเป็นส่วนก้อนใหญ่เลยอยู่ตรงกลางของ ของอ่าลานกองสินค้าเดิมนะครับทำเป็นสวนสาธารณะที่เห็นเนี่ยครับ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะ เพราะอีกส่วนหนึ่งมันยังไม่เสร็จอยู่ฝั่งโน้น นะครับ ก็สองส่วนนี้จะกั้นด้วยตรงกลางเป็นถนน แล้วก็มีสกายวอล์กสะพานเชื่อมนะ แต่ด้านโน้นยังไม่เสร็จยังไม่มีอะไร อันนี้ประชาชนก็มารวมตัวกันทำกิจกรรม วันนี้น้ำ ไม่หนาวมากเด็กก็สามารถมาเล่นน้ำได้ ก็ตอนนี้อยู่ใน หลังคาขนาดใหญ่ครับ คนสายแล้วคนก็เริ่มเยอะขึ้นครับ ก็คอนเซ็ปต์ของ TOD ที่นี่ก็คือว่า มีการพัฒนาของที่ดิน ร่วมกับ การเดิน เนี่ยอันนี้ปิกนิก
ดีนะ
ไอเด็กคนเดิมนี่มันยังเล่นไม่เลิกว่ะ
ชอบมันสนุกเนาะมันก็สนุก
มันน่าจะเป็นหวัดไปแล้วเสื้อเปียกขนาดนั้น การออกแบบการเชื่อมต่อของที่นี่นะครับจะค่อนข้างไร้รอยต่อก็คือ มี คนสามารถเดินได้โดยที่ไม่ต้องติดขัดนะก็จะมีเรื่องของ ตัวทางลาดนะครับอย่างที่เห็นข้างหน้าแล้วก็บันไดเลื่อนต่างๆมีบันไดเลื่อนค่อนข้างเยอะ ก็เดินสบาย เชื่อมไปได้ทุกชั้น ช่วงเวลาตอนเที่ยงนะครับ ตอนบ่ายโมง คนมากันเต็มเลย ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ นี่มีสวนกันหมดทุกตึกอะ ตรงนี้มีสวน อยู่บนตึกของทุกตึกเลยนะครับ มีสีเขียวเยอะ มองลงไปข้างล่างก็เป็น park เนาะ วันนี้มาดูหนังก็สนุกดีนะครับ ขำตลอดเลย ในห้างนะครับ คนเยอะมากวันนี้วันอาทิตย์ วันนี้วันอาทิตย์คนเยอะมากเลยครับ ตอนบ่ายนี่แดดดีครับ
少し伸びた前髪をかき上げたその先に見えた緑がかった君の目に映り込んだ僕は魚。
มาดูกันนะครับว่า คนญี่ปุ่นทำอะไร ในบ่ายวันอาทิตย์นะครับ ก็ มาปิกนิกกัน แล้วก็ พอกินเสร็จเขาก็เก็บนะเก็บเก็บอะไรไปทิ้งลงถังกันเองหรือเอาขยะกลับไปทิ้งที่บ้านนะครับ เห็นได้ว่าสวนที่นี่เป็น สวนไม่ใช่ว่าทำไว้สวยงามเฉยๆนะครับแต่ว่าเป็นฟังก์ชันที่มันใช้ได้จริงทั้งหมด ทั้งเรื่องของการกันแดดนะครับ เรื่องของพื้นที่สีเขียวเรื่องของตัวน้ำพุ อ่ะ คุณต้องถอดรองเท้าแล้วนะครับ จะทำอะไรเอ่ย จะลองลงน้ำดูนะครับ อ่านข้อห้าม
ご来園のお客様に
อ๋อ
水盤の利用について
โอเค
お願いいたします。
ห้ามถ่ายรูป ก็ นอนก็ได้ เออ จริงมันก็นอนได้นะเนี่ย ครับก็ ดูแล้วที่นี่ก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับ การพัฒนาเมืองหลาย ๆ แห่งในโลกนะครับ ว่าการพัฒนาเมืองที่ ใช้ศักยภาพของ รถไฟฟ้ารถไฟการขนส่งสาธารณะแบบเต็มประสิทธิภาพนะครับ สามารถทำให้เมืองก็มีชีวิตชีวา แล้วก็มีการพัฒนาทางเศรษฐกิจที่ดีนะครับ ทุกคนก็อยากจะออกจากบ้านมาทำกิจกรรมกับครอบครัวกับเพื่อนฝูงโดยใช้รถสาธารณะ สามารถเดินทางเข้าถึงพื้นที่ต่างๆ แม้ว่าจะค่อนข้างกว้างนะครับ กว้างใหญ่ประมาณ ห้าแสน ตารางเมตร ก็คนสามารถเดินทางได้โดยใช้เท้านะครับ ไม่ไม่ถึง สิบ นาทีก็ไปทำจุดต่างๆได้ เพราะฉะนั้น อันเนี้ยครับก็หวังว่าสักวันหนึ่งนะครับ ที่เมืองไทยอย่างเช่นสถานีกลางบางซื่อจะมีการพัฒนาในลักษณะแบบนี้นะฮะในกรุงเทพแล้วก็
様にを利用なさってお願いいたします。水盤は
ตาม
プールではありませんので、周囲の方に配慮して
ตาม สถานีต่างๆในภูมิภาคนะครับ
ご利用ください。
ก็สามารถพัฒนาแบบนี้ได้นะครับ
おむつや裸、下着のみでのご利用はご遠慮ください。
อย่างไรก็ตามครับ
盗撮や
อันนี้เป็นเป็น
不審な行為を見かけた方は、
เราอยู่กันที่ประเทศญี่ปุ่นเนาะ
管理センターまで
ก็จะเห็นว่าคนญี่ปุ่นก็จะม
ご連絡ください。
ี วินัยที่ดีนะครับ
繰り返します。
ในเรื่องของการพื้นใช้พื้นที่สาธารณะอย่างเช่นการกิน
水盤はプールではありませんので、
กินปิกนิก
周囲の方に
กินขนมกินน้ำอะไรพวกนี้ครับเขาก็จะเก็บ
配慮してご利用ください。
ไป ขยะไปจำกัดเอานะไม่ว่าจะเป็นจุดที่มีบริการ
おむつや裸、下着のみでのご利用はご遠慮ください。
ให้ทิ้งขยะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นละ คือถ้าไม่มีเขาไม่เจอเขาก็เก็บกลับบ้านไปก็เท่านั้นเองไปทิ้งที่บ้านก็ได้นะครับ
盗撮や不審な行為を見かけた方は、公園管理センターまでご連絡ください。
นะโอเค หวังว่าสักวันเราจะมีพื้นที่ดีๆอย่างนี้ให้ให้ลูกหลานเราได้วิ่งเล่นนะครับ ให้ เพื่อนฝูงได้มาพบปะ ครับ แล้วก็ เป็นทำให้เมืองมีชีวิตชีวานะครับผม หลานๆถ้ามีเวลาว่างก็ลองมาเล่นเดินเล่นแถวนี้ดูนะครับ